วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูลักษณะของใบทุเรียนที่โดนเพลี้ยจักจั่นฝอยเข้าทำลายนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เพลี้ย ระบาดนะครับ แล้วก็ระบาดหนักมากนะครับทำให้เป็นสาเหตุของต้นทุเรียนนะครับ เป็นก้านธูปนะครับ นั่นก็เกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับ ดูดกินน้ำเลี้ยงที่ใบอ่อนนะครับทำให้ใบอ่อนร่วงหล่นลงมานะครับทำให้เกิดกรณีที่เป็นก้านธูปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูลักษณะของเพลี้ยจักจั่นกันครับ นี่จะเป็นลักษณะของใบทุเรียนนะครับ ที่เพลี้ยจักจั่นเข้าทำลายนะครับ จะมีลักษณะใบหงิกงอนะครับ ขอบจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ เกิดจากการที่เพลี้ยเข้าทำลาย หรือดูดซึมท่อน้ำเลี้ยงนะครับ แล้วก็ปล่อยสารออกมานะครับทำให้ ใบหงิกงอนะครับ แล้วก็ขอบจะเป็นสีน้ำตาลแห้งเหี่ยวแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุ ทำให้นะครับใบอ่อนร่วงโรยลงไปนะครับทำให้เป็นก้านธูปนะครับ กิ่งทุเรียนเป็นก้านธูปก็คือไม่มีใบนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับเพลี้ยจักจั่นจะระบาดไวมากนะครับ เราต้องควบคุมให้อยู่นะครับ นี่นะครับ โดยวัฏจักรของเพลี้ยจักจั่นนะครับ จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ 25-50 วันนะครับ ระยะในการวางไข่นะครับ จะอยู่ที่ 4-6 วันนะครับ จะทำการลอกคราบทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ใช้เวลาในการลอกคราบ 1-3 วันต่อครั้งนะครับ ถ้าเราควบคุมการลอกคราบของเพลี้ยจักจั่นได้นะครับ ก็จะสามารถยับยั้งวงจร การแพร่ระบาดของเพลี้ยจักจั่นได้นะครับ